สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ มิสเตอร์ แอนด์ มิสซิส เกมเมอร์ นะครับ มาอยู่กับเกม amikinsurvival ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู map สิบห้า นะ map level สิบห้า ที่มันเปลี่ยนแปลงใหม่ ว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับ มากับตัวใหม่เลยวันนี้ แฟร์วิง ตัว Evo ใหม่ครับ เท่นะ ผมว่า โอเคเลย ไปกัน โอเคครับ มาอยู่กับ map สิบห้าครับ อันนี้ map ใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่ ผมว่าอนาคตตรงนี้น่าจะเป็นเมืองตรงกลางอะครับ ที่เราอยู่อยู่เนี่ย เนี่ยมันน่าจะทำเป็นเมือง นี่ครับ อันนี้คือ Nexus สีแดง โอเค ตอนนี้หลังจากอัปเดตอะ ถ้าไม่ใส่ชุด ผมแนะนำให้ใส่ชุดเนี้ยฟาร์มครับ มันอาจจะเปลืองหน่อย แต่ว่าผมว่ามัน work สุดละ แล้วก็ปืนเนี่ยปรับ damage มาใหม่เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้มันจะตีพร้อมกันเลยเห็น damage ปืนไหมครับ คือผมแนะนำเลยอะ ถ้ามาฟาร์มตอนนี้ต้องเอาปืนนี้มาฟาร์มส่วนมากผมจะวางให้มันเต็มก่อนครับ เวลาเราฟาร์มมันจะง่าย ถ้าเผื่อเราไปเก็บอย่างอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย วิธีที่ผมทำครับ อยากให้เพื่อนๆลองทำดู มัน มันช่วยได้เยอะเลย เวลาที่เราฟาร์มหรืออะไรเงี้ย รูปแบบมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ แล้วก็เอามาคิดในเนี้ย สังเกตไหมเวลาที่ที่ผมยิงครับ มันจะวิ่งมาพร้อมกันสองตัวเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแมปสิบห้าอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมรอให้แฟร์วิงผมโหดๆกว่านี้ เห็นไหมครับว่า damage ปืนอ่ะมันปรับมาเยอะมาก เวลาเราเอามาฟาร์มอ่ะ ผมแนะนำเลยให้เอามาฟาร์มดีกว่า แต่ก่อนเราสามารถโยน amikin ให้มันชนกับมอนได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันมันทำยาก พอเราโยนไปปุ๊บเนี่ยมันมันไม่ได้ตีตัวเดียวมันมาสองตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันมา pack duo หมดเลย ก็เลยทำให้การฟาร์มมันคนเดียวมันยากครับ มันใช้ amikin ชนเหมือนแต่ก่อนยาก ต้องใช้ของเหมือนมันบังคับให้เราใช้ของบ้าง ดีนะก่อนอัพ patch ผมฟาร์มตุนไว้เยอะอยู่ นี่ก็หนักเหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าถ้าตัวไหนที่ที่มันอยู่ใกล้ต้น ต้นอันเนี้ย ตรงเท้ามันจะมีวงสีแดงล้อมรอบ ผมยังไม่รู้เลยว่าต้นอันนี้มันมันมันขุดได้ไหม เพราะว่าเวลาที่อยู่ใกล้ๆมันยังตัดไม่ได้ แล้วตอนเนี้ยเลเวลมันไม่แชร์นะครับ เห็นปะ มันไม่ได้แชร์ อี เอ็กซ์ พี แล้ว เหมือนมันบังคับให้ ให้คราฟไอ้ลูกบอล ตัวนี้ครับ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเนี่ย ผมว่าก็ถือว่าน้อยนะ อันนึงมัน ถ้านี่ยี่สิบ อันนึงก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เวลเลย อันนี้จะเป็นการสลับแมปครับ ให้ ให้ของมันเกิด เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามี Nexus แดงอยู่ใกล้ๆมันจะขึ้นอย่างนี้เนี่ย นี่ไง ผมว่าการปรับเปลี่ยนแบบนี้มันต้องมีอะไรแหละ เพราะว่าอย่างที่ผมสปอยไปรอบก่อนว่ามันจะมีเมืองเข้ามา ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะผมสำหรับผมนะ ผมมองว่าตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ยครับ ที่เราวาร์ปมาเนี่ย ผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นเมืองอะ อนาคตอะเป็นแน่ ผม ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันไม่น่าปรับเปลี่ยนรูปแบบแบบขนาดนี้ครับ ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นที่เอาไว้แลกของไว้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวมีพวกระบบกิลด์พวกอะไรเข้ามาอีกเยอะเลย แต่ผมแอบหน่อยๆนิดนึงตรงที่มันไม่มี ไม่มีออโต้นี่แหละ อย่างอันเนี้ย มันมีประโยชน์อยู่แค่ตรงนี้ครับ เห็นไหม การเก็บสิ่งของ เพิ่มอาหาร เพิ่มเวลาเราออฟไลน์ทำงานเพิ่ม อีกสองชั่วโมงฟักไข่ ซึ่งผมเนี่ยไม่ใช่สายฟักไข่ไง ผมไม่ค่อยเอาไข่มาฟักเลยนะ ตั้งแต่ผมเล่นมา ก็เนี่ยครับ เห็นไหม รูปแบบแมปปรับเปลี่ยนไปเยอะ เยอะมาก แต่สำหรับผมผมว่ามันสวยนะ แต่ก็แอบดูยากนิดนึงเวลาฟาร์มนี่ครับ เพราะว่าจุดเกิดมันเปลี่ยนไง เราจำจุดเกิดมาแล้วเนี่ย แล้วมันเปลี่ยนใหม่หมดเนี่ย แล้วก็เหมือนเลเวล เลเวลมันขึ้นยาก เห็นไหม ผมฟาร์มมาตั้งนานเห็นหลอดสีขาวไหมครับ มันขึ้นนิดเดียวเอง นิดนึงเองอะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับแมปเวลสิบห้าเนาะ ถ้าใครชอบใจอะไรไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ